ปึ๊บ ตามฟอร์มครับ ตามฟอร์มครับ บางคนไม่กล้าตัดแต่งนะครับ อืม นี่เราไม่ต้องเอาเพราะอีกสามปีกว่าจะโต นี่ เรียบร้อยไหม ใช้ได้ไหม
ครับตอนนี้ก็ฝนตกกันปล่อยๆนะครับวันนี้เรามาที่ ศาลป่าแสวงนะครับ ก็คือมาสวนของป๋าแสวง คือต้นข้างหลังของผมนี่นะครับ เป็นต้นที่ทุเรียนที่ป๋าแสวงทำการตัดแต่งกิ่งแบบโหดๆนะครับ ซึ่งป๋าแสวงบอกว่า ทุเรียนสามปีจะเอา ผลหรือจะเอาลูกให้ได้ในปีที่สี่นะครับ นี่คือ อ่าปีนี้นะครับก็คือปลายปีช่วงนี้จะเอาลูกนะครับ ปีที่แล้วเรามาตัด มาทำมาถ่ายก็คือป๋าแสวงทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ ซึ่งตัดแบบ เราให้เห็นภาพกันแล้วว่าตัดอย่างโหดมากนะครับ ลองดูต้นทุเรียนข้างหลังเนี่ย ใบเขียวใบหนานะครับ ซึ่งตัดแต่งกิ่งแล้วใช้สูตร ซอมบี้ของแกนะครับ คือสูตร ต่างๆ ก็จะมีพวกสูตรเร่งรากกระชากใบพวกตึมชัว เอ็ม ทู แซงคิว พวกนี้นะครับของป๋าแสวงที่แกใช้สูตรเพื่อในเพื่อเป็นการเร่งรากกระชากใบนะครับ ชุดพวกนี้ก็จะเป็นการ ฉีดกระตุ้น แล้วก็ชุดซอมบี้เนี่ยจะจะเป็นการฉีดเพื่อ ยับยั้งป้องกันเชื้อรานะครับ จะมีตึมชัวชัวแซงคิว เอ็ม ทู พวกนี้จะเป็นชุดในการเรียกรากกระชากใบนะครับ ซึ่งสามปีนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เวลาตัดแต่งกิ่งโหดๆอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นเชื้อราเชื้อโรคเลย ดูเขียวขจีเลยนะครับ ข้างหลังสุดยอดมาก ใครจะเชื่อว่าทุเรียนสามปีนะครับ จะสามารถ ได้ ลูกในปีที่สี่ได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วทุเรียนก็ต้องเอาลูกในปีที่ห้าหรือปีที่หกนะครับ แต่ละส่วนนี้เขาปลูกมาทุเรียนสมบูรณ์ที่สุดก็คือจะได้ลูกประมาณปีที่ห้าหรือหก จะให้ได้ลูกจริงๆก็หกถึงเจ็ดขึ้นไปนะครับ จะได้เต็มที่นะครับ ข้างหลังก็คือสวยมากนะครับ ต้นซึ่งเป็นทุเรียนต้นที่ที่เรามาถ่ายทำนะครับตัดแต่งกิ่งแบบโหดๆ
นะตอนนี้ก็ต้นนี้นะครับเราก็ตัดผ่านไปหนึ่งปีนะครับ นะดูนะฮะ รอบที่แล้วนะภาพเก่านะครับ นี่ฮะต้นต้นนี้นะครับผมก็ตัดไปหนึ่งปีนะฮะแล้วดู ดูกิ่งนะครับ กิ่งอวบนะครับ นะแล้วก็ ผม ติดปั๊บผมก็ปักตัวซอมบี้เข้าไปนี่ครับนี่ฮะ ต้นก็จะอวบนะฮะแข็งแรงมากครับ ป่านี้ก็ สองพันเจ็ดร้อย ต้นนะครับ ทุกต้นไม่มีตายเลยนะครับ ตอนนี้ก็บางต้นก็น่าจะได้ทำสารปีนี้มั่งแล้วนะครับ บางต้นเราก็รอปีหน้านะครับต้นไหนได้เราก็จะฉีดสารก่อนนะครับ ปีนี้ อ่าตอนนี้ก็กำลังเตรียม ทำใบรอบอีกหนึ่งรอบฮะก็น่าจะฉีดประมาณสัก ฉีดสารป่านนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สิงหานะครับก็น่าจะลงสารได้นะครับ แปลงนี้ก็ รุ่นนี้ก็ต้นที่จะทำสารได้ก็น่าอยู่ประมาณสัก พันต้นนึงนะครับ เร็วมากฮะ สามปีนะครับเอาลูกได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตัดแต่งกิ่งไปหมดนะฮะแขนงชุดนี้เราก็จะเก็บเลี้ยงไว้เลยฮะตอนนี้ก็ เราก็จะใส่ปุ๋ยเข้าไปแค่นั้นนะครับให้แตกใบก็ฉีดยานะครับ ดูแลใบให้สวยๆนะครับ ฮะก็ สวยครับ กิ่งข้านนะฮะ ตอนนี้มั่นหมดแล้วครับนี่ฮะ วันที่เราตัดนี่ยังไม่ได้เลยนะครับ
ก็หลายๆคนนะครับบอกว่าการที่ป๋าแสวงตัดแต่งกิ่งโหดๆแบบนี้เนี่ย ทั้งกิ่งฉีกกิ่งขาด แบบโหดมากนะครับ หลายคนคงคิดว่าป๋าแสวงนี่บ้า ตัดแต่งแบบนี้เป็นตัวอย่างไม่ดี ทำให้เกษตรกรคนอื่นๆเลียนแบบ มันจะเป็นผลร้ายต่อทุเรียนของเรานะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อทุเรียนอาจจะติดเชื้อ
อันดับแรกเราก็จะตัด พวกนี้ก่อน
ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราต่างๆที่จะส่งผลให้ทุเรียนเกิดโรคต่างๆตามมานะครับ
กิ่งได้ที่ก่อนแล้วเราก็ค่อยแต่ง ทีเดียว
จริงๆแล้วนะครับ การที่ป๋าแสวงกล้าที่จะตัดแต่งกิ่งโหดๆแบบนี้นะครับ กล้าที่จะทำให้กิ่งทุเรียนฉีกขาดแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าป๋าแสวงจะทำการฟื้นฟูต้นหลังการตัดแต่งกิ่ง อย่างที่ได้กล่าวมานะครับ โดยวันนี้เราจะมาเผยสูตรเคล็ดลับของป๋าแสวงนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ได้ทราบจาก
มันเป็นชั้นเงียบ
คลิปก่อนๆมาแล้วนะครับว่า ซึ่งป๋าจะใช้ ตัวที่เรียกว่าสูตร
เป็นชั้นชั้นมัน
ซอมบี้นะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ ป๋าแสวงคิดค้นขึ้นมา ที่ทำให้ ทุเรียนไม่โทรมทำให้ทุเรียนฟื้นตัวฟื้นต้นได้ดีนะครับ มีการแตกยอดอ่อนได้ดี แล้วก็ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ ขยายท่อน้ำเลี้ยงของพืช พืชสามารถดูดกินอาหารต่างๆได้ดีนะครับ และก็นอกจากนี้นะครับ ป๋าแสวงจะใช้สูตรที่เรียกว่าสูตรเรียกรากกระชากใบนะครับ นั่นก็คืออ่าตัวแรกที่ใช้นะครับก็คือจะใช้ตรึม ตรึมเนี่ยก็คือฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ ไปกระตุ้นรากสร้างรากขึ้นมา แล้วก็ทำให้รากแข็งแรงนะครับ ตามที่ผมได้กล่าวมาในหลายๆคลิปนะครับ หัวใจสำคัญของ ทุเรียนก็คือระบบราก เมื่อรากแข็งแรง รากสามารถดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชได้ นั่นแหละครับ พืชก็จะสามารถเจริญเติบโต และก็สามารถสร้างใบดอกผลได้นะครับ และอีกหนึ่งตัวที่สำคัญนะครับ ไม่แพ้กันนั่นก็คือตัวฮอร์โมนที่เรียกว่าแซงคิว ตัวแซงคิวเนี่ยป๋าแสวงบอกว่า เป็นการที่ จะทำให้ทุเรียนเราแตกยอดหรือรัดยอดอ่อนขึ้นมา เมื่อมีการรัดยอดอ่อนขึ้นมา ทุเรียนก็จะมีใบชุดใหม่ขึ้นมานะครับ เมื่อมีใบชุดใหม่ขึ้นมา เราก็จะใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวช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 ัวก็คือตัวฮอร์โมนอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ ต่อช่วงจากแซงคิว ก็คือจะทำให้ใบทุเรียนเนี่ยเขียวเข้ม ใบใหญ่ใบหนา ใบทุเรียนกลางเต็มที่ ใบทุเรียนสมบูรณ์ได้เร็วนะครับ นั่นก็คือเมื่อทุเรียนสามารถสร้างใบชุดใหม่ได้เร็วขึ้น นั่นก็คือใบสามารถสร้างอาหาร เพื่อเตรียมพร้อมที่จะสร้างดอกสร้างผลในปีที่สี่นะครับ ซึ่งเราบอกแล้วว่าทุเรียน ปีที่สามตัดแต่งกิ่งที่ผ่านมา เตรียมพร้อมที่จะ ทำลูกในปีที่สี่นะครับ ป๋าแสวงบอกว่าเตรียมพร้อมที่จะเสียสาวนะครับ นั่นก็คือจะให้ดอกให้ผลในปีที่สี่นะครับ ซึ่งสูตรที่กล่าวมานะครับ ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่ป๋าแสวงได้คิดค้นขึ้นมาเองนะครับ ก็ได้มาเผยกันในวันนี้ ซึ่งบอกว่าสูตรต่างๆเนี่ยที่บอกมาเนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่ทุเรียนหนึ่งปีขึ้นไปเลยนะครับ จนถึงทุเรียนปีที่สี่นี่แหละครับ ที่จะทำให้ทุเรียนเรา ผลิดอกออกผล สร้างผลผลิตมาให้เราได้ชม และก็สร้างรายได้ให้กับชาวสวนทุเรียนนะครับ ซึ่งเท่านี้นะครับ ตามที่ได้กล่าวมาก็จะทำให้ใบสมบูรณ์เต็มที่เพื่อความพร้อมในการทำสาร การทำสารก็คือการทำทุเรียนนอกฤดู ซึ่งช่วงนี้นะครับที่เรามาถ่ายทำเป็นช่วงเดือนมิถุนา ฝนก็เลยตกบอแปะบอแปะตามที่เราเห็นนี่แหละครับ และก็ในช่วงนี้นะครับ ทุเรียนก็ได้ทำการ แทงยอดใหม่ขึ้นมา หรือรัดยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ป๋าแสวงก็จะปล่อยให้ใบชุดนี้ สมบูรณ์เต็มที่นะครับ ซึ่งจะมีความพร้อมในการทำสารก็ประมาณช่วงเดือน สิงหานะครับ ซึ่งเดือนสิงหาเนี่ยก็จะทำการทำสารหรือว่าทำการ ราดสารเพื่อจะทำให้ทุเรียนออกดอกนอกฤดูนะครับ หรือทำทุเรียนนอกฤดูนั่นเองนะครับ
อันนี้ก็ต้นนี้นะครับ ปีนี้นะครับ โดนแน่นอนนะครับ เสียสาวแน่นะครับ อ่าไม่เกินสิงหานะครับ ตอนนี้ก็ มิถุนายนนะครับ ก็แตกใบนี้มานะครับ เราก็ยังไม่ต้องสนใจนะครับ ก็ยังได้อีกหนึ่งใบนะครับ กว่าจะเสร็จใบนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ ตุลา มิถุนากรกฎาก็จะอยู่ประมาณใบนี้จะแก่นะครับ สิงหานะครับ เราก็จะมาฉีดนะครับ กิ่งนะครับได้นะครับ ทุกอย่างได้หมดนะครับนี่ สามปีนะครับ เร็วมากครับ สามปีเนี่ยนะครับ ดูนะครับหลายต้นมากเลย นะครับ ไซส์นี้ก็ไว้อยู่ประมาณสามสิบ สามสิบลูก ต้นหนึ่งเนี่ยสบายๆเลย
เสียสาวแน่นอนว่างั้นอ่ะ
เสียสาวแน่นอนฮะนี่ดูฮะทั้งแถวเนี่ย
อืม ทั้งแถวเลย
ดกด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยโดนลมด้วยแถวนี้ลมน้อยตรงนี้มัน เขตลมหนาวไม่ค่อยมีบังไม่รู้แปลกๆตรงนี้มันแถว บันอ่างแถวมะขามนี่บัง เรื่องลม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำใบขึ้นมาอีกหนึ่งใบ นะครับอันนี้ใบขึ้นนี้ใบขึ้นแล้วต้องขึ้นอีกใบฮะ ต้นนี้ก็เรียบร้อยนะครับเสียสาวเหมือนกันนะฮะ ขณะนี้ผมทำหมดแล้วนะครับ ชัดเจนที่สุดครับนี่ดูใบแตกฮะ
อันนี้ใบชุดที่เท่าไหร่
อันนี้ยาทำใบเราก็เนาะพวก ชัวชัวนะ แซงคิวนะฮะสุดยอดใบนะฮะ พวกนี้ฉีดได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ใส่ครบๆนะครับ
ซึ่งทุเรียน ปีที่สามย่างเข้าปีที่สี่ถ้ามีใบสมบูรณ์ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับใบเขียวใบหนาขนาดนี้ ซึ่งตามที่ผมได้เคยบอกนะครับถ้ายิ่งมีใบเขียวใบหนาเท่าไหร่ สร้างความสมบูรณ์ของใบได้หนามากเท่าไหร่เวลามีดอก มีผลนะครับมันก็จะไม่มีการสลัดดอกสลัดลูกทิ้งนะครับเพราะว่าใบมันสมบูรณ์มันสร้างอาหารได้สมบูรณ์พร้อมที่จะไปเลี้ยงดอกเลี้ยงผลให้เจริญเติบโตและก็ให้ได้ผลผลิตที่สมบูรณ์นะครับ ต่อไปนี้มันจะติดลูกยังไงเราก็มาติดตามกันวันนี้เรามาดูว่าการเปลี่ยนแปลงจาก ครั้งที่แล้วที่ตัดแต่งกิ่งแบบโหดๆแล้วมาวันนี้ใบเขียวใบดกใบหนานะครับจากการใช้สูตรต่างๆของป๋าแสวงนะครับแล้วก็ เราจะมาติดตามต่อไปว่า ต้นทุเรียน สี่ปีจะได้ผลจริงหรือเปล่านะครับเราก็ติดตามกันใน ต่อไปนะครับก็ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนะครับก็ขอให้มีความสุขในการทำเกษตรเช่นเคยนะครับขอบคุณครับ